อันนี้เป็นวิธีบริหารจัดการตัวสินค้านะ คุณเป็นผู้จัดการผู้บริหารต้องทำเรื่องนี้เป็นต้องเข้าใจเป็นอย่างดีต้องอธิบายได้ด้วย เพราะคุณจะต้องบอกลูกน้องทำไมต้องเป็นในเรื่องพวกนี้ คุณจะได้ทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ไง คุณจะได้หาของเซิร์ฟได้ทันท่วงทีไง เพราะไอ้การหาของทันท่วงทีมันก็ทำให้บริษัทไปสร้างผลกำไรได้ cash flow เข้ามา การที่คุณทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ก็ทำให้ผลกำไรของบริษัทเพิ่มขึ้น มันจำเป็นมาก แล้วมันทำยังไงครูไอ้ที่ครูพูดมาเนี่ย คุณต้องทำสองแบบในตัวสินค้าจัดประเภทออกมา และจัดกลุ่มสินค้าออกมาให้ได้ จัดประเภทไม่ได้ยาก คุณก็ต้องจัดออกมา อันนี้สำหรับงานจ้าง งานจ้างคืองานบริการใช่ปะอันนี้สำหรับงานจ้าง อันนี้สำหรับงานซื้อของ แยกออกมาสองแบบแบบนี้ในบริษัทคุณ มันมีอะไรงานจ้างมันของที่ไหนมั่ง เอ้ยในออฟฟิศหนึ่งใน ฝ่าย production ถ้าสมมติคุณมี production สมมติคุณเป็นโครงการก็ฝ่ายโครงการแยกมา เอ้ยออฟฟิศงานบริการมีอะไรวะกำจัดหนู กำจัดแมลง พี เอ็ม แอร์ พ่อบ้านแม่บ้านรปภอันนี้งานจ้าง แยกไว้ แล้วคุณก็มาดูในฝั่งตัวสินค้าคุณว่า เอ้ยสินค้าคุณมีกี่ประเภทวะ มีออฟฟิศ มี maintenance ซ่อมบำรุง มีฝ่ายผลิตฝ่ายโครงการอะไร คุณก็แยกมา อันนี้คือการจัดประเภทสินค้า จัดแบบนี้ตั้งไว้ก่อน แล้วก็มาจัดกลุ่มสินค้า ไอ้กลุ่มสินค้ามันก็มีเครื่องมือที่ใช้ในการจัดกลุ่มเนาะ คุณจำได้ป่ะที่ครูสอนคุณเรื่อง Supply Positioning Model จำไม่ได้ไป search ในอินเทอร์เน็ต ครูจะมีอธิบายไว้ ทั้งใน YouTube Facebook คุณ search ใน Google ก็ได้ Supply Positioning Model คือถ้าคุณอ่านคุณอาจจะไม่เข้าใจคุณต้องฟัง แล้วในเรื่องพวกนี้ไอ้จัดประเภท จัดกลุ่มบริหารตัวผลิตภัณฑ์ตัวสินค้าเนี่ยครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างอย่างชัดและตรงประเด็นครูถึงบอกว่าคุณเป็นผู้จัดการผู้บริหารต้องเข้าไปเรียน เพราะมันทำให้คุณช่วยบริษัทได้ แล้วในนั้นอ่ะครูเอาประสบการณ์ครูที่ทำมา ยี่สิบ กว่าปีทั้งชีวิตอ่ะอยู่ในนั้นอ่ะมันมี master course สามคอร์สนะที่ครูทำคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อ จัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าส่งออก สาม คอร์สเนี่ยเป็น master คุณเป็นเจ้าของบริษัทผู้บริหารผู้จัดการเข้าไปเอาความรู้ สาม คอร์สเนี่ยคุณช่วยบริษัท คุณวางระบบวางแผนทำ cost saving ได้แน่นอน คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้แน่นอน อ่ะ เรามาต่อไอ้ที่ครูบอกคุณมาจัดกลุ่มสินค้าใช่ปะเมื่อกี้ประเภทไปแล้วจัดกลุ่มดูผลกระทบสูงต่ำโดยใช้ Supply Positioning Model ในเครื่องมือมันจะมีบอกว่าไอ้อันเนี้ย สำหรับ routine มันมันจะเป็นเรื่องผลกระทบต่อผลกำไรต่อความเสียหายบริษัทเนาะไอ้ที่เราจัดกลุ่มเนี่ย ในเครื่องมือ Supply Positioning Model มันจะบอกว่าเฮ้ย แกนตั้งคือผลกระทบแกนนอนคือยอดซื้อ แล้วมันจะมี สี่ กลุ่มอยู่ในนั้นใช่ปะกลุ่มแรกเป็น routine กลุ่มที่สอง leverage กลุ่มที่สาม bottleneck กลุ่มที่สี่ critical ไอ้เครื่องมือ Supply Positioning Model เนี่ยครูไม่ได้คิดมาได้เอง มันเป็นของต่างชาติต่างประเทศเขา แล้วเขาก็มีอธิบาย ครูก็เอามาใช้ เฮ้ยพอเอามาใช้แล้วเป็นประสบการณ์ของครู เอ้ยพอใช้แล้วครูเข้าใจ ครูก็เลยอธิบายให้คุณได้อย่างเข้าใจไง พอแบบนี้เสร็จจัดกลุ่มดูว่าเฮ้ยสินค้ากลุ่มไหนที่ฉันซื้อน้อยมีผลกระทบกับบริษัทต่ำวะ อ่ะเอามาใส่ช่องนี้ เอ้ยสินค้าไหนที่ฉันซื้อเยอะ แล้วมีผลกระทบกับบริษัทต่ำวะ เอามาใส่ช่องนี้ ไอ้พวกที่ดูว่าอันไหน ซื้อน้อยซื้อเยอะแล้วรู้ได้ไง อันเนี้ยผลกระทบต่ำผลกระทบสูงอ่ะ มันมาจากตัวรายงาน แล้วถ้าคุณบอกครูที่ครูพูดมา มันก็เหมือนจะตัดต้นชนปลายถูกนะ แต่มันก็ยังไม่เข้าใจ ครูถึงบอกว่าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจ้าง เพราะในนั้นนะมันจะมีเวลา train เวลาสอนกันเยอะ เพราะมันใช้เวลาเยอะเลยนะไอ้คอร์สเนี้ย ไอ้เรื่องการบริหารจัดการตัวสินค้าซัพพลายเออร์ทำ cost saving เนี่ยครูดึงมาจากคู่มือจัดซื้อจัดจ้างสอนอีกคอร์สแยกเป็นคอร์สควบคุมต้นทุน แล้ววางกลยุทธ์ในจัดซื้อด้วยซ้ำสอนเฉพาะเรื่องนี้เลย คุณ inbox หรือคุณทักไปที่ ไลน์ แอดครูเอาเฉพาะเรื่องนี้ก็ย่อมได้ เนี่ยคุณต้องจัดแบบนี้มาคุณถึงจะทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ ไอ้แค่นี้มันก็ยังไม่จบกับการทำ cost saving นะ คุณจัดกลุ่มจัดประเภทตัวสินค้ามาแล้ว คุณก็ต้องไปดูถึงซัพพลายเออร์ที่จับมา match ก็ต้องไปบริหารจัดการซัพพลายเออร์อีก เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาเล่าถึงการบริหารซัพพลายเออร์เนาะ เป็น guideline ให้คุณ คุณเอาตรงนี้ไปแกะแล้วคุณก็เอาไปลงมือทำมันก็พอได้อยู่ ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ อย่าหยุดการเรียนรู้สิ่งนี้ทำให้คุณเติบโต ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองจากใจ Kruthanya ค่ะ